สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น คู่มือทดสอบกล้องนะครับ Canon al 1 นะครับ นี่ก็เป็นสภาพกล้องนะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ มีร่องรอยตรงที่เปิดฝา ถ่านนะครับ ปลดตรงนี้ลงมานะครับ กล้องใช้ถ่าน AAA นะครับ 2 ก้อนนะครับ ในการทำงานนะครับ ก็ใส่ตามขั้วเลย นะครับ แล้วก็ กดลงไปนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะครับ เพื่อล็อก นะครับเห็นไหม ก็ปลดล็อก เลนส์ถอดเลนส์ก็คือกดตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็หมุน นะครับ เวลาใส่ก็ให้ตรงจุดแดงมันตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็บิดไปทางนี้ จะดังกึกนะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์28 มม f 2.8 นะครับ ถ่ายละลายหลังได้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ เป็นเลนส์วายเหมาะกับ street แล้วก็ ถ่ายคนก็ได้นะครับ ถ่ายวิวอะไรแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะใส่ฟิล์มนะครับ การใส่ฟิล์มก็คือ ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วดึงตรงนี้มา แหย่เข้าที่รูนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้กดให้ตรงกับหนามเตยครับ ก็ขึ้นฟิล์มไปนิดนึงนะครับ โทษนะครับ อันนี้คือฟิล์มหลุด สักครู่นะครับ แหย่ไปตรงครับ แล้วก็กดตรงนี้ให้เข้ากับหนามเตยนะครับ ถ้าใส่แล้วมันจะเข้าไปอย่างเงี้ยครับ แล้วกดไขทิ้งไปหนึ่งที นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ลงไปจับหนามเตยไว้นะครับ แล้วก็หมุน ฟิล์มด้านนี้กลับหน่อย ครับ เพื่อมันตึงๆนิดนึงนะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้ลงไป นะครับ ก็ลำดับต่อมาก็คือตั้งค่า ISO นะครับ ให้ตรงกับฟิล์มที่ใช้ เมื่อกี้ใส่ฟิล์มไป 400 นะครับ ก็คือกดตรงนี้ลงไป นะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มันจะจับเลื่อนได้นะครับ ผมก็จะเลื่อนมาตรง 400 ให้ตรงกับขีดนะครับ การวัดแสงมันก็จะตรงนะครับ ทีนี้ การใช้งาน ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็คือ เราเลือก speed นะครับ พูดผิดนะครับ เราเลือกรูรับแสง นะครับ พอเลือกรูรับแสงปุ๊บ เราแตะตรงนี้นิดนึง ถ้าตรงนี้อยู่ในโหมด A นะครับ ก็คือ auto นะครับ เข็มข้างในอ่ะมันจะบอกว่า speed ที่ใช้อยู่ตอนนี้คือ speed เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ขึ้นฟิล์มนะครับ แล้วก็ถ่ายโฟกัส หมุนตามที่ตาเห็นนะครับ แล้วก็ถ่าย แค่นี้เลยนะครับผม ส่วนถ้าอยากจะ manual เต็มๆก็ กดตรงนี้ลงไปนะครับ มันก็จะเลื่อนมาที่ speed ครับ ตั้งค่าให้สัมพันธ์กันนะครับ นี่ก็คือ speed 1000นะครับ speed 500 speed 250 speed 125 speed 60 speed 30 speed 15นี่คือ speed ต่ำที่สุดเท่าที่จะถือได้แล้วนะครับ นอกนั้นต้องใช้ขาตั้งกล้อง ชัตเตอร์ B นะครับทำงานทุก speed นะครับ เวลาเราขึ้นฟิล์ม ด้านนี้จะหมุนตามนะครับ ถ้ามันไม่หมุนตามแปลว่า ฟิล์มที่เราใส่อาจจะหลุด แต่พอเราเปิดมาที่เราใส่ไปที่โหมด A ปุ๊บ มันจะล็อกไว้เลยนะครับ ทีนี้ speed จะสัมพันธ์กับตัวนี้เองนะครับ เห็นไหมนี่แสงน้อยก็จะ speed ก็จะต่ำอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมตอนนี้เราใช้ A อยู่นะครับ ก็คือทำงาน ถ้าเราปิดกล้องก็คือเลื่อนไปที่ตัว L นะครับ ก็คือปิดกล้อง ทีนี้ถ้าเรา เลื่อน เนี่ยครับมาที่ตัว S นะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นการตั้งเวลาถ่าย นะครับ ก็คือ พอกดลงไปปุ๊บ เมื่อกี้มันจะมีไฟกระพริบ <coughs> เสร็จแล้วเราก็รอครับ <coughs> นะครับ ก็คือ โอเคนะครับก็คือตั้งเวลาถ่ายนะครับ พอเราขึ้นฟิล์มไปถ้าอยู่ที่โหมด S อะ เรากดค้างไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันทำงานตั้งเวลาถ่ายนะครับ เมื่อกี้ผมกดไปติดนึงมันก็เลยไม่ได้ติด โอเคนะครับก็กล้องก็ทำงานเต็มระบบนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มาที่โหมด A นะครับก็คือทำงานธรรมดาไม่คิดอะไรมากก็เราก็เลือกแต่ค่ารูรับแสงที่เราจะใช้ ให้กล้องเลือก speed ให้ก็ได้ครับ เข็มมันข้างในก็จะบอกอยู่ว่าเลือก speed อะไรไว้ให้เราก็หมุนโฟกัสถ่ายง่ายๆครับ ประมาณ36ภาพ เราจะขึ้นฟิล์มไม่ได้นะครับมันจะแข็งมาก ก็คือฟิล์มหมด ก็ให้เรากดตรงนี้ลงไป นะครับ ถ้าเราไม่กดแล้วเรามาหมุนกอฟิล์มเลยฟิล์มจะขาดได้นะครับเพราะว่ามันจะแข็งมากนะครับเราก็หมุนจนมันลื่นเลยครับ นะครับ แล้วก็เอาส่งล้างสแกนนะครับ ก็จบการทำงานนะครับของกล้องตัวนี้นะครับผม ขอบคุณครับ